ครับเป็นไงครับงานของหลวงปู่หลังจากที่ท่าน มีชื่อเสียงมาเนี่ยครับคนรู้จักกันเยอะดิเป็นไงช่วงนี้มาอัดกรอบกันเยอะไหมครับ
เยอะไหมครับ เยอะครับ
อืม
เอามาอัด ทำแทบไม่ทันครับ
เป็นภาพขนาดไหนบ้างครับ
เป็นภาพหลายขนาดครับเพราะหลวงปู่เขาแจกมีรูปเล็กรูปใหญ่
อืม
มีหลายท่า
อืม เขานำรูปมาเองใช่ไหมครับ
เขานำรูปมาเองครับ
อืม
เพราะว่ารูปนี้หลวงปู่แจกให้ฟรีไม่ได้เสียเงิน
จากกรอบแล้วเท่าไหร่ครับอัดเนี่ย
กรอบละ200รูปเล็กหน่อยครับกรอบใหญ่ก็ 500
อืม อืม
มีตลอดฮะช่วงนี้มีตลอดเลย บางคนก็เอาไว้ตั้งนานแล้วไม่มีเงินมา
อืม
ก็มาใส่ช่วงนี้แหละครับ
อืม
บางคนก็ไม่มีเงินท่านแจกไปให้นานบางทีก็รูปก็บางทีก็เก่า
อืม
ขณะนี้ก็500
เอารูปมาเองนะ
ครับ
ถ้าเราอัดเอารูปเราล่ะ
รูปห้องมันมีนี่ล่ะ นี่จะมันรับแจกมา มันรอคิวเลย มานั่งรอเลยครับ
อืม
ทำไม่ทันเลย
จากวันไหนมาครับนี่จากตั้งแต่เป็นข่าวมาใช่ไหม
ครับตั้งแต่เป็นข่าวมา
โอ้เดือนหนึ่งแล้ววะกี่วันแล้วนี่เกือบเดือนแล้วเนาะ
ครับ วันที่ 11เกือบเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วนะ
อืม
เอ้ยวันนี้ไม่ถึงเดือน11 อ่ะจ่าย
ครับ